สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเป็นวันหยุดแล้วก็ ผมเห็นเวียงเนี่ยเขามีคะแนนอย่างนี้นะ เขามีคะแนนของนักเรียนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะเอาไปกดลงในเขาจะเอาคะแนนเนี้ยไปป้อนใน Excel หรือว่าใน Google Sheet ก็ตามเนี่ยเขาต้องพิมพ์อย่างนี้เนี่ย เลขที่หนึ่ง ได้ห้ากด Enter เลขที่สองได้หกกด Enter เลขที่สามได้สองคะแนนกด Enter แล้วก็อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันช้าใช่ไหม อ่ามันช้าผมก็เลย หงุดหงิด <laughs> ผมก็เลยจะหาวิธีช่วยให้มันงานเนี้ยมันไวขึ้นนะผมทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูนะครับอ่ะ ผมสร้าง ไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับรูปร่างหน้าตาง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นะครับเราก็จะต้องพิมพ์ในช่องสีแดงนะครับเดี๋ยวผมลบนะฮะ เคลียร์นะครับผมอ่ะช่องนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ ผมจะพูด คะแนนใส่ตรงนี้แล้วเขาก็จะเขียนตรงนี้ให้เรานะ ความยาก ความยากของตรงนี้ก็คือเราต้องดูทีละตัว แล้วก็พิมพ์แล้วก็ enter แล้วก็ดูแล้วก็พิมพ์แล้วก็ enter นะครับ ความช้าก็คือตรงนี้นะครับบางทีใช้สองคนก็ยังช้านะครับวันนี้ผมจะมา สาธิตให้ดูว่าทำอย่างไรให้เร็วที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะพูดคะแนนใส่ช่อง B บี หนึ่ง ตัวนี้นะครับโดยการกดไปที่ อันนี้แล้วก็ ใช้ภาษาไทยนะครับแล้วก็กดกดรูปไมค์ตัวนี้แล้วก็เราก็จะพูดนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดให้ดูเลยนะครับนะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านี่ไมค์ไม่มา หนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าลบหนึ่งศูนย์ อ่าเรียบร้อยครับผมกด enter นะครับจึ๊บอ่า ดูนะครับสังเกตนะครับคะแนนก็จะมาเรียงเรียงใหม่แล้วก็เป็นเรียงแถวแนวคอลัมน์ด้วยนะครับไม่ใช่แนวแถวนี้นะครับเราก็สามารถก๊อปตรงนี้ไปวาง ตามรายชื่อนักเรียนได้เลยเห็นไหมว่ามันง่ายขึ้นมา อ่านะครับไฟล์นี้ก็ หวังว่านะครับจะ ช่วยงานของเวียงให้มัน เสร็จไวขึ้นนะครับผมอ่า